ตอนนี้คุณหมายสุกัญญาณัฐกุลทั้งคุณนายแล้วก็คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ค่ะเข้ามา มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็กำลังแย่งกันนะคะว่าใครจะนั่งก่อนหลัง
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ยืนด้านนี้ค่ะ
เอาตามธรรมชาติแล้วกัน
ครับพลเอกคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่าน หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับซึ่ง กำลังจะ เป็น ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยของเรานะครับแล้วก็ทางทีมงานซึ่ง คุณกัญญาก็ให้ความกรุณากับทาง หอการค้ามาตลอดทุกครั้งนะจัดเวทีในการเสวนาคุยเกี่ยวกับเรื่องนโยบายพรรคการเมืองเกี่ยวกับเรื่องระบบภาษีต่างๆนะท่านก็ออกมาแชร์ wisdom นะ ข้อมูลต่างๆซึ่ง น่าชื่นชมมากครับว่าได้ทำการบ้านอย่างดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของ คุณพิธาแล้วก็ทั้งทีมงานที่ได้เกียรตินะให้เกียรติมาที่หอการค้าของเราแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ ได้ รับ การ ที่เสียงจากประชาชนนะครับที่ให้กับพรรคก้าวไกลในครั้งนี้นะครับก็ อีกประการหนึ่งที่เราดีใจก็คือว่า หลังจากที่มีการชนะการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ทุกพรรคก็ยอมรับนะครับว่า ไม่มีการโต้แย้งกันก็คือให้ทางพรรค ก้าวไกลแม้ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับก็ให้โอกาสในการที่ว่า จัดทำในการที่จะฟอร์มรัฐบาลซึ่ง เรามองว่าอันนี้ก็คือ ทุกคนก็เคารพในเสียงของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ หลังจากนั้นแล้วเราก็ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่า ของ พรรคก้าวไกล เองเนี่ยก็คือได้มีการนำเรื่อง MOU นะครับ 23 ข้อ 5 แนวทางต่างๆและเมื่อวานเราก็ยังได้ติดตามเกี่ยวกับอีกเรื่อง 7 เรื่องที่ ของคณะกรรมการที่จะจัดตั้งซึ่งผมคิดว่า เป็นการทำงานเป็นแบบมืออาชีพจริงๆ แล้วก็ ขั้นตอนการทำงานก็ได้รวดเร็วนะสิ่งที่เรา หอการค้าเป็นห่วงที่ได้พูดกับพับลิกอยู่เรื่อยก็คือหนึ่งเนี่ยก็ต้องการจะเห็นรัฐบาล ได้จัดตั้งให้สำเร็จให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะเห็นว่ารัฐบาลนั้นมีเสถียรภาพ อันนี้ก็คือ เป็นความหวังของประชาชนทั้งประเทศนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประสบความสำเร็จนะครับ นั้น วันนี้เองของหอการค้าเองเรา ก็ครบรอบนะ 90 ปีด้วยกันนะครับ ก็ตั้งแต่แล้วก็พี่ๆเนี่ยได้มารับงาน บริหารทางหอการค้านี่เมื่อ 2 ปีที่แล้วก็คือสมัยที่ 25 เราก็บอกว่าหอการค้าพูดง่ายๆ ก็จำง่ายที่สุดก็คือหน้าที่ของเรา connect the dots ก็คือต้องการประสานงานนะฮะแล้วก็ กับทาง ภาครัฐบาลนะครับ ไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลเราก็ มีหน้าที่ครับทางภาคเอกชน เนื่องจากว่าภาคเอกชนก็คือ ดูแลแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องให้ ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะนะครับ กับประชาชนเองเนื่องจากว่าหอการค้าเราเองมีทุกจังหวัดนะแล้วก็ยังมีพวกกลุ่มเรียกว่าทายาทวันนี้ก็มากันมากมาย เดี๋ยวจะแนะนำให้ รู้จักอีกทีหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Young Entrepreneur Chamber of Commerce มีทั้งหมด 76 จังหวัดนอกจากที่กรุงเทพแล้วก็เป็น พลังงานพลังที่มีความสำคัญมากๆสำหรับ ของหอการค้าของเรานะก็ วันนี้ 2 ปีที่ผ่านไปแล้วเราก็ประสบความสำเร็จนะทำกับรัฐบาลสมัยที่มีปัญหาเรื่องโควิด แล้วก็จี้ให้รัฐบาลนะฮะแล้วก็รัฐบาลก็ฟังเสียงของเรา แล้วก็สามารถจะจัดวัคซีนมาถึง100 กว่าล้านโดสทำให้เราสามารถจะเปิดประเทศได้นะช่วงนั้นก็ มีความลำบากมากๆ แต่เราก็สามารถจะทำงานได้อย่างใกล้ชิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ช่วงนั้นเราบอกว่า 99 วันแรกเนี่ยหอการค้าต้องการทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือเรื่องโควิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ 99 วันแรกเราก็ได้ทำความสำเร็จไปแล้วนี่อันนี้เป็นเทอมที่ 2 ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเราก็มีการเลือกตั้งใหม่แล้วผมเองกับทางพี่ก็ จะทำงาน ไปต่อเทอมที่ 2
เดี๋ยวเราจะได้ลงกัน
ก็บอกว่า
ด้านล่างนะครับ
เราจะทำ3เรื่องครับหนึ่ง connect ก็คือ เราคงจะต้องการเชื่อมโยงนะครับไม่เพียงแต่
ให้อีกรอบนึงนะครับช่วงแถลงข่าวเดี๋ยวเรามีแถลงข่าวให้อีกรอบนึง
ทุกภาคส่วนในประเทศไทย แต่ใน เวทีโลกเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญอย่างมากอย่างเช่น ทุกประเทศนะครับที่ข่าวของเรา
ก็เดี๋ยวเราไปรอแถลงกันอีกครั้งที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการให้ ช่างภาพนั้นอินเสิร์ตภาพแล้วก็จะมีการ ทักทายบางส่วนนะครับ คุณสนั่นนะครับ คุณสนั่นซึ่งก็เป็นประธานกรรมการที่ให้การต้อนรับคุณพิธา เสร็จแล้ว
ต้องงานเนียนเหรอต้องงานเนียน
ยากนะครับ